สวัสดีครับนิสิต เดี๋ยววิดีโอชุดนี้อาจารย์จะสอนเกี่ยวกับ การคำนวณหางานที่เกิดจากการหมุนนะครับ นะ ก็เอารูปนี้ก่อนอย่างง่ายก็คือสมมติว่า นิสิตมีวัตถุรูปทรงหนึ่งอย่างเช่นในรูปนี้จะกำหนดเป็นวงแหวน นะอย่างนี้แล้วก็มีแกนยึดของมันไว้นะครับ นะอันนี้ไม่คิดมวลของไอ้พวกแกนยึดต่างๆนะครับ คล้ายๆล้ออ่ะบางๆนะครับ นะแล้วก็ วางอยู่ในระนาบ x y นะครับ ทางสอนสามมิติเลยนะครับจะได้ดูเข้าใจง่ายขึ้น โอเคไหมครับ ทีนี้สมมติว่าอาจารย์ออกแรงทำที่จุดตรงนี้นะครับณตรงนี้ แรง F ทำที่จุดตรงนี้ บนวัตถุ นะครับโอเคไหม นะครับนะเดี๋ยวก็คือมันจะทำให้วัตถุเกิดการหมุนถูกไหม เพราะแรงที่ทำอ่ะ แรงตรงเนี้ยที่ทำต่อวัตถุเนี่ยมันไม่ผ่านจุดหมุนอันนี้เคยสอนในคลาสไปแล้ว เพราะมันจะเกิด torque มี torque เกิดขึ้น นะครับทำวัตถุบนวัตถุหมุน ทีนี้เบื้องต้นก็คือจะสอนหา torque ก่อนนะครับก็ไม่ยากอะไรก็ torque ก็เรียนไปแล้วนะครับ มีแรงทำตรงนี้ปุ๊บนะครับ torque ตรงนี้เรียกว่าจุด center แล้วกันตรงนี้จุด C นะ หรือจะเรียกว่าจุด O ก็ได้เรียกจุด O แล้วกันจุด O แล้วกันจุด O จุด O ครับจุด O นะ torque รอบจุด O torque รอบจุด O ก็คืออะไรครับ นิยามก็คือ R cross กับ F ถูกไหม นะเขียนตรงนี้ก็ได้ torque นะก็คือ R cross กับ F นะครับ R คือเวกเตอร์ที่พุ่งออกจากจุดหมุนไปยังจุดที่แรงกระทำทีนี้ เห็นป่ะทีนี้ก็คือ สร้างเวกเตอร์ R ขึ้นมาเวกเตอร์ R ขึ้นมาคือเวกเตอร์ R ทีนี้ นี่นะครับ นะ โอเคไหมครับ เพราะนั้นถ้าเกิดเราหา torque ตรงนี้ได้นะครับโอเคป่ะจะเรียกมันว่า torque รอบจุด O นะครับนี่ที่สังเกตดูถ้าเราคำนวณ torque ปุ๊บเนี่ยนะครับ เดี๋ยว torque เนี่ยมันจะมีทิศไหนเดี๋ยวเอาดูง่ายๆเช่นสมมติจะกำหนดให้ครับกำหนดให้ F เนี่ยจากรูป สมมติขนาดนี้นะครับณขนาดตรงนี้นะ F ตรงเนี้ยF ก็คือเวกเตอร์ถูกไหมครับ มีขนาด F ทิศไหนครับทิศพุ่งไปข้างในถูกไหมก็เป็นลบ i ว่าลบ i ดูจากรูปเลยก็เป็นลบลบ fi นะหน่วยเป็นนิวตัน ส่วน r ส่วนเวกเตอร์ r คือเวกเตอร์อะไรครับ สมมติมันทำตรงนี้ครับโอเคป่ะกำหนดให้ radius ของล้อเนี่ย มีรัศมีเป็น r ใหญ่ r ใหญ่ ขนาดเป็น r ใหญ่ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็เวกเตอร์ r ก็เขียนได้สองส่วนนะครับ r ก็เกิดจากอะไรครับ r เกิดจากเวกเตอร์ สองส่วนประกอบกันนะครับ นี่ นะสองส่วนประกอบกันก็คือ นะจะเขียน r ในรูปของเวกเตอร์ ij เอง ถูกไหมครับ นี่นะ ก็คือเวกเตอร์ตรงนี้ ด้านนี้ก็คือ เวกเตอร์นี้ก็คืออะไรมันเกิดจากสองส่วน ด้านนี้ก็คือเวกเตอร์ r นะครับ r cos ใช่ไหม r cos i ตรงนี้ r cos i r cos theta i นะครับเวกเตอร์ตรงนี้นะด้านติดมุมแล้วบวกด้านนี้เวกเตอร์นี้ หรือเวกเตอร์นี้ก็ตัวเดียวกันนะครับเหมือนกันตรงนี้ก็ได้ นะครับ ก็จะเป็นเวกเตอร์ r r r sin theta j เพราะเวกเตอร์ r สามารถเขียนในฟอร์มของ รูป r cos และ r cos theta i แล้วบวกอะไรครับ r sin theta j โอเค นะครับ อ่ะคราวนี้ก็ ลองคำนวณ torque ดูเลยเท่าไหร่ torque แทนค่าลงไปครับก็เป็น r r cos theta i บวก r นะครับ r sin theta j นะครับ cross product กับ ลบ fi ตรงนี้ โอเคไหม ถึงตรงนี้ปั๊บ เอาเดี๋ยวจานมูฟมาก่อน นะ ขึ้นมาก่อน ทางนี้บ้าง โอเค พอตรงนั้นปั๊บ ตรงนี้ตัดรูปใหม่นะครับตรงจังหวะที่มันคอสกันตรงนี้ นิสิตเอาลบไว้ข้างหน้าก่อนตรงนี้ลบไว้ข้างหน้าก่อน นะก็ข้อ2เทอมเลยแล้วกันข้อ2เทอมเลยแล้วกันนะได้อะไรไงดูนะครับเพราะนั้น torque รอบจุด O นะ torque รอบจุด O ก็จะกลายเป็นเอาเทอม r cos theta i cos กับลบตัวนี้ก็จะเป็นลบตัวนี้ลบ r f ฮะเอา r คูณกันแล้ว cos theta ถูกไหมครับ ส่วนที่เป็นเวกเตอร์ก็ i cos i นะ โอเคไหมเทอมนี้ ต่อไปนะครับเอาเทอม r sin theta j cos ตัวนี้ก็กันเป็นลบเหมือนกันลบ rf นะแล้วก็sin theta นะครับแล้วก็ j cos i j cos i นี้เลยโอเคป่ะทำนี้ได้นะครับทีนี้ i cos i ได้ zero ด้วยครับได้0นะอัน torque รอบจุด O รูปนี้จะกลายเป็นอะไรครับ ก็กลายเป็นลบ rf นะ rf sin theta นะแล้วก็ j cos i ก็นิสิตเรียนแล้วในห้องจะได้ลบ k ได้ลบ k นะครับลองทำดู นะมันจะได้ลบ k เอง เห็นไหมเพราะฉะนั้นจะได้ torque ออกมานะครับเท่ากับ rf sin theta k นะนี่คือการพยายามบิด ให้วัตถุหมุน นะทีนี้นิสิตก็เอามือนิ้วโป้งชี้ไปทิศ k ถูกไหมครับ ทิศ k บอกทิศ torque ก็คือมันจะขึ้นข้างบนทิศ torque ขึ้นข้างบน นะ torque ขึ้นข้างบน นี่ อยู่แนวนี้ นี่คือทิศ torque นะตอนนี้นะขณะนี้นะครับ torque ขึ้นมาทิศ torque ของเราจุด O ที่ขึ้น นะจากนั้นนิสิตก็ใช้มือขวานะครับกำไปโอเคป่ะใช้มือขวาขอเน้นนะครับนิ้วโป้งชี้ไปทิศ torque คือทิศ K นิ้วทั้ง4เนี่ยมันจะทำให้วัตถุหมุนวนไปตามทิศนั้นนะครับ นิ้วทั้ง4ที่วนรอบนิ้วโป้งอ่ะมันจะแสดงทิศการหมุนวนของวัตถุไปรอบทิศนั้นเพราะนั้นวัตถุจะต้องหมุนไปทิศนี้นะครับ นะหมุนไปอย่างนี้ ตามทิศนี้ครับ เขียนตรงนี้เขียนไว้ตรงนี้ก็ได้อย่างเงี้ย วนๆอย่างนี้ วนอย่างนี้ ฮะตรงเส้นพอดีตรงเส้นพอดี นะหรือโอเมก้าของเราที่ขึ้นที่สอนแล้วในห้องโอเมก้าที่ขึ้น นะครับโอเมก้าจะมีที่ขึ้น โอเค ทีนี้มันส่งผลอะไรนะครับมันทำให้วัตถุขยับนั่นเอง โอเคไหมครับทีนี้เมื่อออกแรงปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวรู้ว่ามันหมุนปุ๊บก็ว่าจุดนี้เดี๋ยวมันต้องขยับให้มันขยับมานิดนึงนะครับตรงนี้ ให้ขยับมานิดนึง นะครับขยับมานิดนึงก็คือ จุดขยับมานิดนึง นะขยับมานิดนึงตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวเราจะเรียกมันจะเกิดงานที่มันจะเกิดงานให้จากการหมุนเกิดขึ้นนะครับ นะเกิดงานที่เกิดจากการหมุนเกิดขึ้น จุดขยับมานิดนึงตรงนี้ ดูเฉพาะตรงนี้ที่ใจเขียนให้ดูนะ ขยับมานิดนึง ที่จริงมันเล็กมากแต่ว่าเขียนให้เห็นใหญ่หน่อยเห็นป่ะไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะเรียกมันว่าไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ตรงไอ้มุมตรงเล็กๆตรงนี้นะครับ มุมตรงเล็กๆตรงเนี้ยมุมตรงเนี้ยที่ขยับมานิดนึงเนี่ยจากเทต้าเนี่ย นะ มุมเล็กตรงเนี้ยเดี๋ยวจะเรียกมันว่า delta theta นะครับจะเรียกมันว่า delta theta นะครับซึ่งเขานิยามให้เวกเตอร์ไอ้ delta theta ตัวเนี้ยนะครับ จะมีทิศเดียวทิศการหมุนของมันทิศขึ้น นั่นเอง ถ้าเขียนเป็นรูปเวกเตอร์นี่สเกลาใช่ไหมขนาด นะเพราะถ้าเราเขียนเป็นรูปเวกเตอร์จะได้ว่า delta theta ตัวเนี้ย มันจะมีขนาดเป็น delta theta แล้วทิศขึ้นทิศขึ้นนะครับ นะมันจะอยู่ทิศเดียวกับทิศของการหมุนของวัตถุ นะครับ delta theta กำหนดทิศทางนี้ นะครับ นะมันหมุนขยับมานิดนึงตรงนี้ โอเคไหม นะจากนั้นเขาจะนิยาม torque นิยามงานที่เกิดจากการหมุนนะครับนะเขานิยามไอ้งานน้อยๆก่อนงานน้อยๆก่อน นะที่ขยับมานิดนึงเนี่ยงานน้อยๆที่เกิดจากการหมุนตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย นะครับนะ ตรงนี้นิสิตทราบแล้วนะครับ ตรงนี้นะมาได้ไงโอเคป่ะ โอเค อันนี้ได้ไปส่วนละโอเคนะครับ นะเขานิยามงานที่เกิดจากการหมุนของวัตถุ นะครับนะเขาเรียก dw ตัวนี้ dw ตัวนี้ work อะ d ของงานน้อยๆอ่ะนะครับก็ให้เอาอะไรครับ torque นะครับ vector torque dot นี่ torque เราจุด o dot กับ d vector d theta นะมันก็คือสเกล่าเนี่ยมันไม่ได้สเกล่าออกมาเองถูกป่ะ ถูกไหม ถูกไหมครับ นะเพราะถ้าเราต้องการหางานที่เกิดจากการหมุนน่ะ ทั้งหมดเลยนะครับ นะไม่ว่าเทต้าจะเปลี่ยนจากไหนถึงไหนก็ได้แล้วแต่ได้หมด อย่างเช่นเทต้าต้องการให้หมุนหนึ่งรอบ ที่เกิดจากแรงนี้นะ หมายว่าแรงนี้มันทำตลอดการเคลื่อนที่นะครับไม่หยุดไม่หยุด ต้องให้ torque ตลอด อย่าลืมเวลาหางานไอหา torque พวกนี้ torque ต้องทำตลอดการเคลื่อนที่ นะจะเกิด torque ได้ก็ต้องมีแรงเพราะว่าแรงต้องทำตลอดการเคลื่อนที่นะครับเนี่ยตอนนี้ไอ้ force ตัวนี้ทำตลอดการเคลื่อนที่ ถูกไหม โอเคป่ะอ่ะลองเขียนดูก็ได้ก็เป็นอะไรครับ ก็เป็น torque ถ้าแทนค่าเลยในรูปนี้ก็เป็นอะไรครับเป็น RF RF อ่ะ RF sin อะไรครับ sin theta นะ K เนี่ยดูนะครับ dot dot d theta คืออะไร ขนาด theta แล้วเวกเตอร์ k เหมือนกันถูกไหมมันก็เป็นอะไรครับก็เป็น RF sin theta นะครับ แล้วก็เป็น d theta นี่โอเคป่ะซ้ายมือคือ dw นั่นเองนะสวยงาม ตรงนี้ยังไม่เห็นนะจะ k k ก่อน ไม่อยากข้ามช็อตนี้นิสิตทราบแล้วว่า k k เป็น1นะ k k เรียแล้วเวกเตอร์ k k เป็น1ถูกไหมถูกไหม เพราะนั้นงานที่เกิดจากการหมุนนะครับ ทั้งหมดก็คือ integrate dw นั่นเองนะ integrate dw คือจะได้ integrate อะไรครับ rf sin theta เองแล้ว d theta สมมติว่าถ้าแรงคงที่ขนาดของอันนี้ล้อคงที่อยู่แล้วแล้วก็ดึงออกได้เนี่ยก็เป็นอะไรครับก็เป็น rf integrate อะไรครับ integrate sin theta นะแล้วก็ d theta นะทีนี้ก็มาดูว่าต้องการให้มัน theta หมุนจากไหนถึงไหน แล้วต้องการมุมจากไหน อย่างเช่น theta จะเริ่มจากมุมศูนย์ก็ได้ไปมุมอื่นๆถูกไหมนะเนี่ยคือ integrate theta นะหรืออาจจะ integrate ให้ง่าย เช่น theta เท่ากับtheta เท่ากับ ถ้าเอาจากรูปเห็นง่ายๆนะครับจากรูปเห็นง่ายๆแล้วก็อาจารย์ย่อนิดนึงก่อนตรงนี้นะครับ เนี่ยสมมติบริเวณนี้อาจจะเป็น theta สักพายส่วน3ไปถึงพายส่วน2ก็ได้ถูกไหม theta จากตัวนี้ประมาณพายส่วน3แล้วก็บิดมาเรื่อยจุดเนี่ยขยับมาถึงตรงนี้ จุดตัวนี้ขยับมาถึงตรงนี้ จุดตอนแรกอยู่ที่ theta พายส่วน3ถูกไหม theta 1 theta 1ไป theta 2นะถูกไหมเรียก theta 1เราเท่าไหร่ครับสมมติที่ติดเลือก theta 1เท่ากับพายส่วน3ไว้ไปถึง theta 2จุดขยับมาอยู่ตรงนี้นะครับ โดยแรงที่ทำไม่หยุดนะถ้า theta 2ก็คืออะไรครับพายส่วน2อย่างนี้เป็นต้น เพราะงานที่ทำในช่วงนี้ก็ integrate อะไรครับ RF integrate sin theta d theta นะ theta จากอะไรครับพายส่วนอะไร3ไปยังอะไร theta เท่ากับอะไรพายส่วน2อะไรเนี่ยหาค่ามาถูกป่ะนะครับ งานที่เกิดตรงนี้เรียกว่างานที่เกิดจากการหมุนนั่นเองนะครับ เพราะสรุปก็คืองานที่เกิดจากการหมุนตรงนี้ดูนะครับตรงนี้นะนิสิตได้ work เนี่ยเท่ากับ integrate dw ใช่ไหมครับ ถูกไหมงานได้น้อยแต่ dw ของเราคืออะไร integrate อะไรครับTorque dot D theta จบเลยจบเลยนี่คืออะไรครับนี่คือ work ทั้งหมดโอเคป่ะนะครับอันนี้ general formula ของมันgeneral formula ของมันคำถามคือแล้วมันให้หน่วยเป็นจูลไหมโอเคป่ะลองดูนะครับไอ้ torque นี่หน่วยเป็นนิวตันเมตรถูกไหมนี่ที่ดูให้ดีนิวตันคูณเมตรอยู่ถูกไหมครับส่วนเรดาร์ไอ theta นี่หน่วยเป็นเรเดียนเรเดียนนี่คือหน่วยอะไรเรเดียนเรเดียนนี่จริงๆแล้วมันไม่มีหน่วยนะครับนะมันเป็น theta นิยามจากอะไรครับโค้งโค้งหาได้ r นะโค้งใดๆกันแล้วแต่นะครับนี่สิกวาดโค้งมาแล้วแต่อย่างโค้ง s ตัวเนี้ยหารด้วยเรเดียนจะได้ theta ไอ s นี่หน่วยเป็นเมตรนะไอ r นี่ก็หน่วยเป็นเมตรถ้า theta จริงๆแล้วไม่มีหน่วยนะครับไม่มีหน่วยนะแต่ว่าเขาไม่รู้จะเรียกอะไรก็เรียกว่า theta โอเคป่ะถูกไหมครับนะอันนี้เป็นการนิยามหางานที่เกิดจากการหมุนนั่นเองนะเราต้องใส่แรงเข้าไปเพื่อให้เกิด torque นะแล้วแรงที่ใส่เข้าไปเนี่ยถ้าต้องการให้หมุนก็อย่าให้แรงอยู่ในแนวอย่าให้ผ่านจุดหมุนนะครับนะโอเคนะครับเดี๋ยวนักศึกษามีคำถามอะไรก็ถามในคลาสก็ได้นะครับนะอันนี้อาจารย์อธิบายคร่าวๆให้ฟังก่อนในนี้นี่คือหางานที่เกิดจากการหมุนนั่นเองของวัตถุที่มีรูปทรงนะไอ้รูปทรงนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นทรงกระบอกตันก็ได้แล้วแต่นะครับโอเคป่ะอาจจะเป็นทรงกระบอกตันหรือว่าไอ้ทรงกลมก็ได้ได้หมดนะครับที่หมุนนะเราให้ torque เข้าไปรูปทรงอะไรก็ได้ที่เป็น rigid body วัตถุแข็งเกร็งนะครับนะเราคำนวณงานแบบนี้ขอเน้นนะครับตอนนี้มันหมุนอย่างเดียวนะหมุนอย่างเดียวโอเคป่ะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นงานที่เกิดจากการหมุนคำนวณจาก formula นี้นะเขานิยามนี้ torque dot d theta นี่คือต้องสร้างใส่แรงเข้าไปแล้วก็จินตนาการให้มุมขยับไปนิดนึงนะครับนะใส่แรงเข้าไปก็หา torque นี่ที่ต้องสร้าง torque เป็นโอเคป่ะเนี่ยใส่แรงดูรูปนะครับนะนิยามอย่าลืมอย่าลืม r cross f ห้ามสลับห้ามสลับโอเคไหมครับห้ามสลับ f ก็ดูตามรูปนะครับตามรูปที่โจทย์กำหนดมาให้นะตามรูปที่โจทย์กำหนดมาให้เนี่ยให้มาทิศทางไหนโอเคป่ะอันนี้สอนดูแล้วในห้องสอนหมดแล้วนะครับพยายามมองภาพสามมิติให้ออกนะเพราะชีวิตจริงมันคือภาพสามมิตินะครับอาจารย์ก็พยายามสอนด้วยภาพสามมิตินะนี่ที่จะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับนะเราก็มาดูหาการ cross นะครับ เนี่ย cos ไปปุ๊บโอเคไหมครับทำตามนี้ เนี่ยกระจาย cos ไปเทอมนี้ cos เทอมนี้ได้เทอมหน้า เอาเทอมนี้ cos เทอมนี้ก็ได้เทอม2ถูกไหมครับ แล้วอย่าลืม i cos i ได้0เพราะมันอยู่ที่ทางเดียวกัน ส่วนไอ้ j cos k ก็สอนแล้วในคลาสจะได้ลบ มันจะได้ลบ k ว่าทำมือดูลองทำมือดูนะครับนะ ตรงนี้นะลบตรงนี้ก็กลายเป็นกลับทิศอีกทีหนึ่งเป็นตรงนี้กลับทิศอีกทีนึงนั่นเอง กลับทิศของลบ k กลายเป็น k นั่นเอง นะครับแต่ถ้าเป็น dot ตรงนี้นะครับ k เป็น1และที่สำคัญตรงดูตรงเนี้ยมุมตรงเนี้ยนี่ต้องอาจจะเป็นไอเดียใหม่ก็คือว่าเวลาวัตถุมันหมุนไปทางไหนปุ๊บเนี่ย นะครับนะไอเวกเตอร์ d theta เนี่ยมันจะมีทิศทางด้วยเขาเรียกเวกเตอร์เทียมเขาเรียกเวกเตอร์เทียมมันเอง pseudo vector นะครับนะเวลาดูทิศของมันก็คือไม่ยาก มุม theta คือมุมที่มันขยับไปนิดหนึ่งแล้วส่วนทิศทางก็คือให้ใช้มือขวานะครับ วนไปทิศที่ theta บิดไป นิ้วโป้งเนี่ยมันจะชี้ทิศของมุมของเวกเตอร์ d theta นิ้วโป้งเนี่ยนะครับ นะซึ่งในรูปนี้มันจะอยู่ทิศเดียวอ่ะ มันจะอยู่ทิศ k นั่นเองหรืออยู่ในแนวแกนบวก z นั่นเองตรงนี้ เนี่ยจุดสำคัญก็อยู่ตรงนี้ใหม่ๆของใหม่ นะครับนะฝึกดูตรงนี้ให้เป็น นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ